เคยไหมครับที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งตามผู้ชายที่เขาไม่แม้แต่จะสนใจคุณคุณต้องเป็นฝ่ายมานั่งชวนคุยโดยที่เขาไม่เคยถามคุณกลับเลยว่าเขาอยากจะรู้จักอะไรคุณบ้างหรือคุณต้องเป็นฝ่ายที่อยากจะเจอเขาโดยที่เขาไม่เคยเอ่ยปากนัดเจอคุณก่อนเลยหรือแม้แต่เอ่ยปากว่าอยากจะเจอคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียวมันมีแต่คุณที่ทำสิ่งนี้อยู่ฝ่ายเดียวก็คือคอยวิ่งตามเขาและเขาก็เหมือนจะวิ่งหนีไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับถ้าหากว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้วันนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าผู้หญิงแบบไหนที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยวิ่งตามเขาเอาง่ายๆว่าผู้หญิงแบบไหนที่จะไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบที่คุณเจอซึ่งถ้าหากว่าคุณรู้และคุณทำได้คุณก็จะไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแน่นอนผมการันตีเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบก่อนอื่นครับผมต้องถามคุณก่อนครับว่าในชีวิตคุณเคยมีใครสักคนไหมที่เขาคอยมาตามเอาใจคุณอาจจะไม่ใช่แฟนนะแต่เป็นเพื่อนคุณก็ได้คนในครอบครัวคุณก็ได้ที่เขาต้องคอยตามเอาใจคุณอะโดยที่คุณจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องแคร์เขามากมายคุณมีคนแบบนั้นในชีวิตคุณไหมโอเคเผื่อคุณจะนึกไม่ออกนะผมใบ้ให้บางทีอ่ะคนส่วนมากชอบคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำให้อ่ะมันคือหน้าที่ที่เขาต้องทำที่เขาต้องคอยเอาใจเราคอยดูแลเราคุณรู้นะว่าพ่อแม่คุณรักคุณอะแต่คุณแทบจะไม่เคยรู้สึกเลยว่าคุณต้องตอบแทนอะไรเขาบ้างอะจนวันหนึ่งที่คุณโตมากพอคุณถึงจะเริ่มเห็นว่าเออฉันต้องตอบแทนคนคนนี้เพราะคนคนนี้รักฉันมากกว่าคุณจะคิดได้คุณอายุเท่าไหร่แล้วแต่นี่คือพ่อแม่คุณครับที่เขาสามารถจะทำแบบนี้กับคุณได้ทั้งชีวิตจนกว่าคุณจะคิดได้แต่คุณไม่สามารถทำแบบนี้กับผู้ชายได้ทั้งชีวิตจนกว่าเขาจะคิดได้คุณไม่มีเวลามากพอขนาดนั้นครับที่จะมาเสียเวลาวิ่งตามใครสักคนเพราะการที่คุณวิ่งตามครับหนึ่งเลยนะมันทำให้คุณเนี่ยจีบติดยากการที่เราวิ่งตามใครสักคนอีกนัยหนึ่งมันกำลังแปลว่าเราขาดเขาไม่ได้และมันแปลว่าเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณดูสถานะต่ำกว่าเขาเยอะมากเลยแล้วผมถามหน่อยว่าคนที่สถานะสูงกว่าจะเอาคนที่สถานะต่ำกว่ามาเป็นแฟนไหมแน่นอนว่าก็ไม่คนเราจะชอบคนที่สถานะเท่ากันหรือสูงกว่าเท่านั้นหรือต่อให้คุณจีบติดนะคุณก็ต้องตามเขาไปตลอดมันจะไม่มีวันที่คุณถือไพ่เหนือกว่าเขาได้เลยเพราะคุณจะไม่กล้าพอที่คุณจะเสียเขาไปหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังวิ่งตามใครสักคนอยู่สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือคุณต้องกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองครับเห็นคุณค่าคืออะไรบางคนคิดว่าเห็นคุณค่าต้องสวยต้องแต่งตัวดูดีดูแพงไม่ใช่ครับนั่นไม่ใช่คำว่าคุณค่าของตัวเองถ้าหากว่าคำว่าสวยแต่งตัวดูดีดูแพงมันเป็นสิ่งมีค่าจริงๆอ่ะคุณคงจะไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยผู้หญิงแต่งตัวดูดีมานั่งร้องไห้แต่ผมเชื่อครับว่าหลายคนคงจะเคยเห็นผู้หญิงที่สวยไม่น่าจะอกหักมานั่งร้องไห้อกหักเรื่องผู้ชายเพราะจริงๆแล้วการที่เห็นคุณค่าตัวเองนั้นมันไม่แปลว่าต้องสวยต้องแต่งตัวดูดีต้องดูแพงแต่มันคือการที่เรารู้ว่าตัวเราเองเนี่ยคู่ควรกับความรักหน้าตาแบบไหนคู่ควรที่จะเจอคนแบบไหนในชีวิตเราถ้าเราตอบตัวเองได้ชัดเจนว่าเราคู่ควรกับแบบไหนนี่แหละคือการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองถ้าหากว่าใคร อยากที่จะหลุดออกจากวงจรแบบนี้ และอยากรู้ว่าการรักตัวเองเป็นยังไง เห็นคุณค่าตัวเองมันเป็นยังไง ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Make Him Crazy ครับ มันแปลว่าทำยังไงให้เขาคลั่งคุณสุดๆ จากที่คุณต้องวิ่งตามเขาทำยังไงให้เขามาวิ่งตามคุณทำยังไงให้คุณถือไพ่เหนือกว่าเขา สิ่งที่สำคัญคือมันไม่ใช่ทำให้แค่ผู้ชายคนนี้มาวิ่งตามคุณ แต่สิ่งสำคัญคือมันทำให้คุณรู้ว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไร คุณค่าสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าคนจะเห็นคุณค่าคุณ ก็ต่อเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง ที่ทุกวันนี้คุณต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น ก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง คอร์สนี้ครับจะบอกครับวิธีการสร้างคุณค่าของตัวเองต้องทำยังไง ถ้าหากว่าใครสนใจคุณสามารถแอดมาที่ ไลน์ แอดชองคาริสตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าคุณสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าหากว่าคุณสมัครมาตอนนี้ คุณจะได้ราคาพิเศษสุดๆ เฉพาะ ห้าสิบ คนแรกเท่านั้น และหลังจากนี้ราคาจะขึ้นไปมากกว่านี้ คอร์สนี้ครับเราจะสอนกันในวันแรกในวันที่ หก เดือน เจ็ด ปี สองห้าหกห้า ครับ หากว่าใครสนใจรีบทักมานะครับ ผมชองคาริสครับ